สวัสดีค่ะ ตอนนี้กะเก็บของแล้วนะ
บ่จ้า อันขนอันที่นอนอยู่มันใหญ่มันขนยากเจ้าก็เจ้าเจ้าไปไกลได้เจ้ากับปีได้ที่ตอนบ่
ได้ได้ในโทรศัพท์
เออเออได้เดี๋ยวค่อยบอก
เอาอันนี้ไปด้วย
จ้าจ้า
น้ำตาล
จ้า
ยาเพิ่นเดี๋ยวบ่น้ำแป๊บหนึ่ง ได้ละเอา
จ้า เอาไปดิ จ้า
มึงสิให้กูบ่มีเออเออง่ายกว่าเนาะ
ได้ได้ค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้ได้ได้จ้าได้ได้
มันแพงเอา เด้อหนู หนูบ่
ได้ค่ะ
เป็นไรเปล่า
สวัสดีค่ะ
ว้าย
งานน้องคอปเตย
เฮียแตก
เอาเก้าอี้ไปอยู่ด้วยไปเตยเนาะ
ไอ้นี่เราเนี่ย
เอาของไปรถเพราะว่ามันแพงบ่แม่นหมายถึงว่ามันใส่ได้อยู่
จับยังไงอยู่
โอเคนะคะเก็บของโซดาคุยแล้วเสร็จแล้วจ้ะ
จ้ะ
นะ
โอเค
ค่ะหนักมากเลยนะ
อุ้ยอันนี้รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันใส่ได้อยู่จ้ะ
ไอ้ไอ้นะ
นี่ชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นหนึ่ง นี่ชิ้นหนึ่งไหม
การที่นอนอีกเนาะคันเอาไปเต็มมันสิที่นอนอีกบ่
เดี๋ยวชิ้นหนึ่งไหม
อยากอยู่อีก
อันนี้อันบ่หนักนี่
เออ
เออ
วางลงไปก่อน
ว่าบ่หนักก็สิยกขึ้นอยู่จุดที่
เอาอันนี้ถึงก่อน อันนี้บอกถึงก่อน
ฮะ เอาตัวนี้แล้วเนาะ ร่างมันเต็มพอดีเลยเนี่ย
อันนี้อ่ะ
เอาลงสิมันเต็มพอดีเลย
เอาไปเลย
จับไป โอ้ย พอแล้ว
หมดแล้ว
นี่ตอนนี้ล่ะ
เอางุ้มลง งุ้มลงมาหากันนะสิ งุ้มลงมาหากันสิ
ตูดได้บ่
งุ้มลงสิ
ขาดเลย
งุ้มลง
นะคะถอยออกมาอีกบ่
นะ
ถอยออกมาอีกบ่เอาเอาเอาไปขึ้นไปทางไหนห้องสิเดียว
บ่เอาขึ้นเทิงเลย เย็ดขึ้นเทิงแกะขึ้นเลย แม่น
ลุ่มไปไหน
ออกมาดิเลย เจ้าของน่ะ
ลุ่มลง ลุ่มลงมันยังบ่ขาดแหม
เอาตัวนี้ทับกับมันจะบ่ขาด
คนออกมา
เออเป็นอย่างดอกเสียดเอา
ของอย่างเนาะค่ะ ใช้สี่ละค่ะ
นี่แล้วจะมีมา
ตัวนี้ก็ ตั้งสิลงมัน นี่แล้วนี่เอางุ้มลง ไม่ได้
เก็บของนะคะกับบ้านเฮา กลับแล้วกลับวันนี้แหละพอแรงๆคำๆ
ทาง
แก้ไข
พอดีละแม่ พอดี
แต่เราของจุด
ขอบคุณแม่เตี้ยนะคะ
เลยเนาะ
จ้า
แม่เตี้ยแม่เตี้ย
ของจุดเลยเนาะ
มาแล้ว
นี่แหละคนท้องก็มีขึ้นมานี่
เออ หาจุ่มหนักหนัก
นี่ถือว่าขาดให้เรา
น้องฝากตู้โอ้ของเรา
เดี๋ยวเอาโต๊ะนี้ขึ้นก่อน เอาขึ้นขึ้น
เอาแป้งขึ้น แป้งขึ้น เดี๋ยวขึ้นมาเป็นเป็นเดียวขึ้น ไหนมันจะลงสาย เยี่ยมขึ้นขนของขึ้นเท่ากัน
เออตุ้มนี่ไว้กลางรถไว้กลางไว้กลางตัวนั้นกระพิงไปทักขอบเลย
แจ้งขึ้นเลยล่ะแจ้งขึ้นเก็บของขึ้นเลยมัน
เออ
มันน่ะ โอ้ย
ขอบคุณทุกคนนะ
โอ้ มันบ่หลายปานใด
มันอยาก โอ้ยยังไงแม่รถ
ส่วนชุดหมอลำพี่ทีมก็จะส่งมาทีหลังนะคะ มาที่สามมีนาเฮาไลฟ์สด แอดมินหน่วยประจ่าส่งลิงก์ แมันบอก
ส่งมาเหรอสวัสดีค่
เมื่อย
ส่งลิงก์อนุมัติตอนนี้ทุกคนได้สี่พันแล้วใช่ไหมคะ
ะ อ่ะ สี่พันกว่าแล้ว
อ๋อ มืออยู่บ่
ฮะ
มืออยู่บ่
สาธุขอให้แตก
สาธุ ไปด้วยไหมคะนี่ไปขอนแก่นนะมือนั้นนะ
วันนั้นแฟไป
ไปโอเคนะคะกับ ซอยกัน
มอสสั่งปิดแล้วปิดโกดัง
ฮะ
ตอนนั้นปิดโกดังไปเลย <laughs> ก็น้ำตาล
โอ้ ปิดปิดมือนั้นมือเดียวมันบอก
น่าจะ
อ๋อปิดวันสองวัน
ใช่แพ็คเสร็จวันที่หนึ่ง
แล้วก็ปิดตลอด
แต่วันที่หนึ่งเลยแหละวันอยากไปยังแรง สองสามหยุด
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะเอ่อ
ใจหายมากแม่ใจหายยังไม่หายเลย
ตามมา
โอ้ยอยู่น้ำกันคือเก่านี่ล่ะ
เก็บเอาโลกอันไหนหมดแล้วว่า
คิดถึงเนาะ ถึง
โอ้ยก็ต้องแต่อยู่น้ำกันคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ย จะเห็นกันน้อยๆมากเลยที่แม่เนาะแบบ เนาะ
เออ
ย่ำในระบาดในสีพอกัน
พอกันอยู่ไอบิ๊กมาอีกกับมากคือเก่า
ฮะ
โตเกียวมิวสิกก็มีแล้วก็เจอกันเหมือนเดิม
ฮะ ขนาดอ้วนน้ำตาลอันมาจะออกเนาะกันยังอัน
อืม
ไห้บอนซอยอยู่แห่งกูนี่แห่งว่าถ่ายคลิปขนของถือมาบ้านนี้บ้านนี้
โอ้ อืม
ตู้ใส่ตู้เพื่อ
มาคือเก่านั่นล่ะมากับไอบิ๊กมาเหรียญมาหัวคือเก่านั่นล่ะ
นะ
อย่าหายอย่าหายมันอันนี้
ก็สิบ่ได้เห็นกันดูเนาะ
อันนี้เจติ๊กนะคะ ไม่เห็นกันดูคือเก่าโอ้ยปกติกับไปเฮ็ดงานโอเคเห็นกันคือเก่านั่นล่ะอันนี้ให้เห็นกันดูตัว
ฮะ อืม
ไล่สดทั่วอาทิตย์
เออมันมันยังแต่ว่าเอาไปบ่ได้ก็เลยว่าเอาไว้
เห็นกันแน่นอน ไปเอาของก่อนนะคะพี่น้องโอเคนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวกสิไปล่าผู้นั้นผู้นี้นั่นแหละค่ะพี่น้องโอเคเจอกันค่ะบ๊ายบาย
มันดูหน่อย